ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
หู น่าซื้อมาก จาก 2,200 แล้วเหลือ 1,290 หู ประหยัดเท่าไหร่ เว้ยประหยัดไปเยอะมากเลยอ่ะโอ้น่าซื้อน่าซื้อ น่าซื้อจริง โอ้ได้แล้ว โหดีจริงดีจริงของนี้น่าซื้อมาก โอ้โห
นี่อะไรเนี่ย
ทำไม
วันๆดูแต่ไอ้พวกโฆษณาพวกเนี้ย
เอาของเขามีประโยชน์ของเขาดี โหดู
นี่หมดเงินไปทั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอ้า
เดือนนึงตั้งหลายหมื่น
ของเขาดีซื้อมามันไม่ได้แบบเป็นเงินฟรีๆนะมันก็ได้ของมาใช้เยอะแยะ
คือถ้าอยู่บ้านเฉยๆอะนะต้องช่วยกันประหยัด
เนี่ยบอกแล้วซื้อมาทำไมจริงๆเรื่องหาเงินมันเป็นเรื่องของเองนะรู้ป่ะ รู้ไหม
โอ้
ฮะ
ทำไมต้องให้กันอย่างนี้ตลอดเลย
เบื่อ
ทะเลาะกันอีกแล้วเห
เรามีปัญหากัน
เออ
รอ
ทีทะเลาะทุกทีเลย
ทะเลาะกันอีกแล้วอะ
ทำไมมันเป็นเรื่อง
มาทะเลาะอะไรกันนักกันหนา
การบ้านไม่เสร็จสัก
มันไม่ใช่เรื่อง
เรา
ทีอะ
ของเรา
หาเงิน
ไม่มีสมาธิเลยอะ
คนก็ต้องช่วยกันประหยัด
อืม
เราก็อยู่บ้านเราก็เครียดเข้าใจปะ
พี่ก็เบื่อจะพักผ่อนซะหน่อยทะเลาะกันอยู่ได้
เครียดเลยด้วยซื้อของเยอะแยะอย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นความสุขของเราเองเราก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วดีมากอะไรเอามา
โอ้ ยทะเลาะ
อิงทำแบบนี้ได้ยังไงเอารีโมทมา
ไม่งั้นก็ต้องช่วยกันหาเงิน
มันไม่ใช่หน้าที่เรา
ค่าเทอมของเด็กๆอ่ะทั้งสองคนอ่ะเดือนนึงต้องเท่าไหร่เนี่ยมาซื้อของโคมโคมโคมอย่างเงี้ย หมดเงินไปเยอะแยะ
ของที่ซื้อมามันก็มีประโยชน์ทั้งนั้นนั่นแหละ
บ้านเราเนี่ยทะเลาะกันแต่เรื่องเนี้ยทั้งนั้นเลย เฮ้ย
มันไม่ใช่หน้าที่อะความสุขของเราบ้างอะ
เอ้ยไม่ฟังแล้วเว้ย พอแล้วเว้ย
ก็เรื่องเดิมๆด้วยอะ
เจอต้องสองสามหมื่นจาน
เบื่อ
มันไม่ไหวแล้วนะอย่างเงี้ย
นี่ทำไม
แล้วลูกๆยังต้องมานั่งฟังเราทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่เป็น
งั้นเลิกกันไปเลยไหมล่ะเลิกกันไปเลยไหมล่ะ <laughs> ทีวีนี่สนุกจริงเนาะ
อ่ะ
<laughs> ว่าไหมเออดีอ่ะรายการนี้สนุกดี
ก็ดีอ่ะ ทำไมต้องใช้พวกไอ้ช้อปปิ้งบนทีวีบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็คงจะดีอ่ะ
นี่ ดูอะไรคุยกับใคร
ผมทำงานอยู่
ทำงานอะไรไหนเอามือถือมาดู
เอ๊ะ
เอามือถือมาดู
เอ้ย
คุยกับใครเนี่ย เลขาจริงหรือเปล่า
เลขาทุกคนแหละ
เลขาปกติเขามีคนเดียว
ก็ผมทำงานอยู่ต้องหลายที่อ่ะ
ทำงานอะไรอยู่ตั้งหลายที่อยากอิงมีความลับอะไรเราปิดบังเราไหม
เออ นี่ เด็กๆอ่ะเขากำลังมีความสุขอยู่ผมก็นั่งอยู่ตรงนี้อยู่
มัน จะมีความสุขได้ยังไงพ่อมันเป็นแบบเนี้ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ไม่ทำอะไรเนี่ย นั่งคุยแทนที่อยู่กับครอบครัวแทนที่จะดูทีวี
โอ้ย ไม่อยู่แล้วเว้ยบ้านอ่ะ
จะไปไหนอีกล่ะกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
อืมวางไว้วางไว้
พี่ออง
อืม
ช่วงนี้พ่อแม่ทะเลาะกันบ่อยจังเลยอะทะเลาะกันทุกวันเลยอะ
อืมนั่นดิไม่รู้ทะเลาะอะไรกันนักกันหนา
ไม่มีความสุขเลยอะ
อ่า
วันก่อนก็
พี่ก็ไม่รู้
วันก่อนก็ทะเลาะอะไรกันไม่รู้อะไรสาระมากเลย
นี่ล่าสุดก็หน้าทีวีนี่
อืม ทำไงดีอะ
เขา ช่างเขาเถอะเราก็อยู่ของเราไปเราก็ตั้งใจเรียน ที่ถามว่าพี่เซ็งไหมพี่ก็เซ็งอ่ะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เราเป็นเด็ก เราก็อยู่ของเราเฉยๆนี่แหละปล่อยเขาทะเลาะไปเรื่องของเขา ทำตัวสบายๆชิวๆดูทีวีไป เล่นมือถือไปเขาทะเลาะกันเราก็ไปที่อื่นจบ
ช่วงเนี้ย ทำไมมันมีแต่ปัญหาวะ ธุรกิจก็ขาดทุน โอ้ งานเป็นปึกเลย
ไม่ใช่ใส่กิน ทำอะไรนะ
ที่บ้านก็มีแต่ปัญหา มันน่าเบื่องี้วะ
อิง
ว่าไงเฟิร์น
เรามีเรื่องอะไรจะมาพูดให้ฟังหน่อยอะ
อืม ว่ามาสิ
ช่วงเนี้ยเรารู้สึกบ้านเราอะ มันดูไม่ค่อยมีความสุขเลยว่าไหม วันก่อนอะเราเห็นเอสอะนั่งร้องไห้คนเดียวเม่อเม่อ
อืม
อองอะ ก็ดูแบบว่าไม่ค่อยอยากอยู่กับพวกเรา กลับบ้านดึกๆเรากลัวอองหนีไปติดยามากเลยนะ อองมันดูห่างกับพวกเรามาก อองดูแบบว่าไม่อยากพูด ดูอองแบบห่าง อองก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วด้วย ไม่รู้ไปคบเพื่อนยังไง
<sighs> เราก็รู้แหละว่าตอนนี้เด็กๆเขาเครียดกันนะแต่ว่า
การเรียนก็ตกนะ วันนั้นอะวันก่อน คุณครูประจำชั้นอะของอองอะโทรมา บอกว่าอองอะเรียนแย่มาก ไม่สนใจเรียนวันๆนั่งเหม่อการบ้านไม่ส่ง เอสก็เหมือนกัน เยแอนเพื่อนเอสอะโทรมาบอกเราว่าช่วงเนี้ยเอสเป็นอะไรก็ไม่รู้ เอสไม่ค่อยอยากพูดกับใคร
มันเป็นปัญหาที่โรงเรียนหรือเปล่า มันไม่ใช่
มัน
ปัญหาของบ้านเราหรือเปล่า ลองคุยกับครูประจำชั้นหรือว่าครูที่ปรึกษาไหม เดี๋ยวเราคุยเองก็ได้
มัน เป็นเพราะว่าในบ้านเรามันไม่น่าอยู่หรือเปล่า ลูกเราถึงได้มีปัญหาเนี่ย เป็นเพราะว่าเราทะเลาะกันมากเกินไปหรือเปล่า
อย่างนี้เราจะแก้ไขปัญหายังไงได้บ้างอะ
จริงๆเราก็ผิดนะ เราก็ โอเค เราใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินไป แต่เราอยากให้อิงมีเวลาให้ครอบครัวมากกว่านี้อ่ะ เวลาอยู่กับครอบครัวเราไม่อยากให้อิงอ่ะมานั่งเล่นมือถือ อิงควรจะที่จะคุยกับลูกให้มากขึ้นอ่ะ ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่
แต่เฟิร์นรู้ใช่ไหมว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องงาน
เราก็รู้แต่เราก็อดคิดไม่ได้อ่ะ เราก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะ
ถ้างั้น เราจะช่วยกันปรับปรุงใหม่ เราจะช่วยกันดูแลครอบครัวให้ดีขึ้นกว่าเดิมดีไหม
เดี๋ยวเราลองไปถามลูก ว่าเป็นยังไงบ้าง ช่วงเนี้ย ดีไหม เราไม่เคยคุยกับเขาเลยว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
เราควรจะคุยกันทุกคนไหม
ก็ดีเหมือนกันนะ ไป เราลองไปคุยกัน ครอบครัวเราวันนี้ เปิดอกคุยกันสักครั้งหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเราตามออกไป
โหเพลงใหม่ของค็อกเทลฟังยัง
ฟังแล้ว
โหเดือดแบบ
เท่มากอะแบบ
โคตรเท่คือมันมีแบบหลากหลายสไตล์มาก
มีแบบสากล
เออมีลูกทุ่ง
เท่เลยเนาะ
อืมมี hardcore แบบ
คุยอะไรกันอยู่อ่ะเด็ก
ใช่ไหมว่า เอาอีกแล้ว
อืม
เป็นไงเรียน
ๆ เออ เป็นไงบ้าง
เทอมนี้เห็นว่าได้เกรดดีๆกันทั้งคู่เลยใช่ไหม
ดีฮะ อืม
ค่ะ
มามีอะไรจะคุยกับลูกไหม
ช่วงนี้ดูทำไมพวกเราดูซึมๆไปอ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่รู้ไม่มี
เอาจริงๆเลยนะมันเกี่ยวกับพ่อกับแม่ไหม คือพูดกันตรงๆก็ได้นะตอนนี้พ่อกับแม่คุยกันว่า มันอาจจะเป็นปัญหาที่ พวกพ่อกับแม่ทั้งสองคน
พ่อกับแม่ทั้งสองคนอาจจะแบบผิดไปเอง
อาจจะทำ บ้านเราเลยบรรยากาศไม่ค่อยดีอ่ะ
อืมครับ
เกี่ยวใช่ไหม
นิดหนึ่ง
อืมพ่อกับแม่ขอโทษแล้วกันเนาะ
อืม
คือบางทีมันอาจจะเกิดจากงานเครียดหรือว่าอาจจะดูแลพวกเราไม่ได้อย่างที่เคยเป็นเหมือนสมัยก่อนเนาะ
พวกเรา
เนาะ
อืมนะ
ครับ
ยังไงก็ต่อไปนี้พ่อกับแม่สัญญาว่า จะไม่เป็นแบบนั้นอีก เรื่องผลการเรียนก็ช่างมันมีอะไรก็ให้ไว้ใจพ่อกับแม่แล้วกัน
อืม
นะ
อืมแล้วเสาร์อาทิตย์เนี้ยว่างกันไหม
เออไปไหนอะ
คือเราจองที่พักต่างจังหวัดเอาไว้
เฮ้ยจริงเหรอ
เผื่อว่าพวกเราอะจะได้ไปเที่ยวกัน
โอเคโอเค
เราไม่ได้เที่ยวกันอย่างนี้หลายปีแล้วเนาะ
ใช่นานมากแล้ว
ใช่ครับ
เฮ้ย
ไป
หลังจากนี้มันจะไม่มีบรรยากาศที่เลวร้ายอย่างนี้อีกแล้ว เอาเป็นว่า ต่อจากเนี้ย เรามามีความสุขกันดีกว่า เนาะ
ไปเย่
ครับ
เดี๋ยวรีบทำการบ้านอาบน้ำอาบท่าแล้วออกไปกินข้าวนอกบ้านกัน
อืมได้
ไป เร็วเนี่ยแม่ตั้งโต๊ะข้างนอกบ้านแล้วไปกินข้าวนอก
โอเค
ไป
บ้าน
นอกบ้าน
เอานอกบ้าน
ไป
เอาไปก็ไป
ไปเร็ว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 
ไปไปไปก็ไป
เออ
กล้าชวนก็กล้าไปวะ
เออ เฮ้ย
คลิปนี้ดูเครียดไปไหมเครียดไปหน่อยไหม
ดูเครียดไปนะ
เครียดมาก
แต่จริงๆแล้วเราปรับบรรยากาศคือเรื่องราวคือจริงๆแล้วนะมันมีคนส่งเข้ามาเป็นน้องๆเนี่ยแหละใน inbox
ส่งมาหลังไมค์ inbox
ใช่ว่า
หลังไมค์โหดีเจ
หลัง
หลังไหม
เก่ามากอ่ะ
เจเนาะ
คือเขาส่งเข้ามาว่าแบบเขามีปัญหา1 2 3 4เกี่ยวกับเรื่องพ่อกับแม่
อืม
อืม
ที่ทะเลาะกันพี่อิงเอาเรื่องพวกนี้มาตีแผ่รู้จัก Club Friday ไหม
อืม
อ๋อ
เขาเอาเรื่องราวของ
ครับ
based on true story
อ้าว
เอาเรื่องจริงมาตีแผ่แต่
จริงๆมีแฮชแท็กกำลังดังนะ
ใช่
แต่ไม่พูด
ไม่พูดดีกว่า
<laughs> ครับผม
คือเรื่องราวตรงนี้ต้องขอบคุณน้องมากๆเลยที่ส่งเรื่องเข้ามาแต่ว่าบอกไปเลยว่าพี่เฟิร์นเนี่ยได้ให้ข้อคิดต่างๆกลับไปหาน้องแล้วน้องปรับตัวได้นะครับ
อืม
น้องปรับตัวได้นะครับ
อืม
ให้
ผม
ใช่
เขาคิดอะไรไปหรอ
อ้าว
เอ้า <laughs> โอ้ เปล่า
ไม่อยากจะบอกว่าให้บรรยากาศมันไม่เครียดนิดนึง
เออ
คือบางทีพ่อแม่เราทะเลาะกันน่ะ
อืม
บางที บางทีมันก็เกินที่พวกเราจะไปปรับความเข้าใจ
ควบคุมได้
ใช่
ใช
อะไรนะแต่เราก็เป็นเด็กดีเอาไว้อะไรเงี้ยถ้าแบบว่าพ่อแม่เราไม่รับฟังปัญหาเราเราก็อาจจะแบบไปหาคุณครูหรือว่าลุงป้าน้าอาที่เขาแบบว่าไว้ใจได้
อืมอืม่ อืม อืม
ลองไปปรึกษาเขาดู
อืม
เรื่องบางทีเรื่องผู้ใหญ่เขามันก็เรื่องหนักๆเนาะ
ใช่
อืม
ต้องถามกำนันเพิ่มเติม
เออใช่
อืม